ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ สองพันยี่สิบสาม เต็มไปด้วยความโกรธแค้น นางถอนหายใจจริงๆแล้วนางไม่ได้ชอบความมีชีวิตชีวาเช่นนี้โดยเฉพาะสายตาหวังหลินได้ทำให้นางรู้สึกเจ็บแปลบในใจแม้แต่นางก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้น แต่ทุกครั้งที่นางพยายามคิดหาเหตุผล นางจะรู้สึกสับสนยิ่งขึ้น นางลุกขึ้นเบาๆร่างเงาหนึ่งปรากฏขึ้นด้านหลังและส่งจอกสุราให้มันลอยอยู่ด้านหลังนางขณะที่เดินออกไปนอกวังเข้าสู่ลานกว้างและเปิดทางสู่หวังหลิน หวังหลินนั่งก้มศีรษะอยู่ตรงนั้นเพียงชั่วเวลาสั้นๆเขาดื่มไปแล้ว เจ็ดถึงแปด ขวดหวังหลินมองขึ้นไปเห็นนางยืนอยู่ตรงหน้าสายตาเขาเริ่มจะพร่าเลือนอีกครั้ง เจ้า นางมองหวังหลินและกำลังจะเอ่ยปาก เจ้ารู้วิธีการดีดพิณหรือไม่หวังหลินถามอย่างขมขื่นจากนั้นเขาก็ส่ายศีรษะและหัวเราะกับตัวเองหยิบขวดสุราขึ้นมาแต่จอกสุราในมือนางพอยกดื่มไปหมดทั้งขวดมันเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงและลอยออกไปไกล หยดสุราสาดกระจายหนึ่งหยดกระทบใส่ใบหน้านางมันเย็นมาก หวานเอ๋อวิญญาณเจ้าอยู่ที่ไหนหวังหลินหายตัวไปในท้องฟ้าแต่นางยังได้ยินเสียงเขาเลือนลาง น้ำเสียงเต็มไปด้วยความโศกเศร้านางไม่ใช่คนเดียวที่ได้ยินยังมีคนบางส่วนในลานกว้างและบนแท่นลอยฟ้าที่ได้ยินเช่นกันจักรพรรดิเต๋าเองก็ได้ยินและผุดรอยยิ้มบนมุมปากเขายกขวดสุราขึ้นมาดื่มไปหนึ่งจิบ ทั้งจักรพรรดิเต๋าและหวังหลินหรือคนอื่นๆต่างก็ไม่เห็นว่าตอนที่นางได้ยินคำว่าหวานเอ๋อนางเผยสีหน้าดิ้นรนและสับสนทว่าไม่นานก็หายไปสีหน้านางเริ่มว่างเปล่า นางก้าวเดินกลับมาในวังด้วยความว่างเปล่าด้านหลังมีงานเลี้ยงที่เริ่มขึ้นอย่างมีชีวิตชีวา หวานเอ๋อข้าจะพลิกผืนฟ้าเพียงเพื่อค้นหาเจ้า หวานเอ๋อข้าอยากจะจุดท้องฟ้าให้กลายเป็นเปลวเพลิงเพื่อหาเหตุผลให้เจ้าไม่หลับตาลง หวานเอ๋อข้าอยากเขย่าโลกทั้งใบด้วยสายฟ้าเพียงเพื่อให้เจ้าได้ยินเสียงข้า หวานเอ๋อข้าเดินทางมาหลายล้านลี้และผ่านโลกนับไม่ถ้วนเพียงเพื่อตามหาลมหายใจของเจ้า หวานเอ๋อข้ายอมกลายเป็นจอมมารฝืนลิขิตสวรรค์เพื่อล้มล้างฟ้าดินข้ายืนอยู่ตรงหน้าเจ้าอย่างเยือกเย็นและโดดเดี่ยวเพื่อให้เจ้าลืมตาขึ้นมามองข้าให้ได้ หวานเอ๋อวิญญาณเจ้าอยู่ไหน หยาดน้ำตาของหวังหลินไหลลงเป็นสายเขาเดินผ่านเมืองหลวงอันส่องสว่างก้าวเดินอย่างเงียบเชียบแผ่นหลังเผยความโดดเดี่ยวและอ้างว้าง ความโศกเศร้าของเขาฝังอยู่ในใจมาตลอดและถูกปกคลุมด้วยความเฉยเมยเสมอมามันไม่ยอมปรากฏขึ้นมาอย่างง่ายดายแต่ตอนที่เขาได้เห็นบรรยากาศอันคุ้นเคยนั้นหวังหลินไม่สามารถบิดบังและหลอกตัวเองได้อีกแล้วน้ำตาจึงไหลรินลงมา ขณะที่ก้าวเดินต่อไปอย่างเงียบงันหยาดน้ำตาไหลหยดลงหลังคาบ้านที่เขาทะยานผ่านเสียงแห่งความสุขจากในวังดังขึ้นมาได้ยินแต่หวังหลินไม่อยากฟังเขาต้องการหาสถานที่อันสงบเงียบของตัวเองและนึกถึงอดีต หวังหลินกลับมาที่อารามเต๋ากลับมาที่บ้านของตัวเองนั่งลงในบ้านและไม่มีจิตใจจะบ่มเพาะหรือมองดูตะวันมหาชั้นฟ้าในถ้ำอีกแล้ว เขามองไปยังโลกสีสันสดในด้านนอกอยู่นาน ข้ามีระดับบ่มเพาะสูงเสียดฟ้าแต่แล้วอย่างไรเล่า ข้าฝืนลิขิตสวรรค์แต่แล้วอย่างไรเล่า แม้ข้าจะเป็นองครักษ์ของอาณาเขตเต๋าข้าก็ไม่สามารถค้นหาวิญญาณของหวานเอ๋อให้เจอได้หวังหลินมีใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาไม่ยอมขบคิดถึงปัญหานี้เขาใช้ระดับบ่มเพาะมาเป็นข้ออ้างแก้ตัวและหลอกตัวเองพร่ำบอกตัวเองว่านี่คือความหวังเดียวในการตามหาวิญญาณของหวานเอ๋อ ทว่าเขาหลอกตัวเองมาเป็นพันปีแต่ตอนนี้พอได้เห็นซ่งจือที่ดูเหมือนหวานเอ๋อเขากลับไม่สามารถควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆหวังหลินขังตัวเองอยู่ในบ้านต้านทานความเจ็บปวดทิ่มแทงจิตใจเขานึกถึงความทรงจำในอดีตซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เช่นเดียวกับบรรพชนแห่งสำนักตงหลินผู้อยู่ในสำนักไร้ชีวิตและอยู่กับความทรงจำของตัวเอง ในโลกนี้จะมีใครที่มีบรรยากาศเช่นนี้อีกแต่นางไม่ใช่หวานเอ๋อ นางคือซ่งจือข้าเคยเจอนางครั้งหนึ่งแล้วที่เมืองศิลาดำหลังจากนั้นหวังหลินก็ฝืนระงับความเจ็บปวดและความทรงจำในใจเอาไว้เขาไม่ต้องการทำให้ตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยงมันไม่ช่วยในการตามหาวิญญาณของหวานเอ๋อขึ้นมาเลย หวังหลินหลับตาพลางถอนหายใจยาวเมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งจึงเกิดเป็นความสงบนิ่งแต่ส่วนลึกภายในยังคงมีความเศร้า ซอโซไมเอกงองูจือเพียงหวังหลินพึมพำเขายกแขนขึ้นมาและมีร่างเงาหนึ่งทับซ้อนกับตัวหวังหลินก้าวเดินออกมามันเป็นร่างแก่นแท้ห้าธาตุและตรงกลางคือกลุ่มก้อนแสงสีทองภายในแสงมีร่างเงาหนึ่งซึ่งคือร่างแก่นแท้โลหะที่กำลังเกิดเป็นรูปร่าง หวังหลินฝืนบังคับให้ตัวเองสงบลงและไม่คิดเรื่องอื่นอีกเขาบอกตัวเองว่าซ่งจือไม่ใช่หวานเอ๋อเขาหลับตาลงและกำลังจะพึ่งพาระดับบ่มเพาะให้หยุดคิดถึงอดีต แต่ขณะที่หวังหลินหลับตาเขาพลันลืมตาตื่นอีกครั้งแววตาเผยประกายแสงสีทองและเกิดความตกตะลึง แบบนั้นไม่ถูก ข้าเคยเจอซ่งจือแล้วที่นอกเมืองศิลาหินตอนนั้นนางไม่มีความรู้สึกเหมือนตอนที่อยู่ในวัง นางเป็นคนธรรมดามากธรรมดามากแม้จะมีความสง่างามแต่ไม่เหมือนที่ข้ารู้สึกได้ในวัง หวังหลินร่างกายสั่นเทา หากนางเหมือนกับที่อยู่ในวังคงไม่มีทางที่ข้าจะสังเกตไม่ได้ตอนที่อยู่นอกเมืองศิลาดำข้าควรรู้สึกคุ้นเคยตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ตอนนั้นข้าไม่รู้สึกอะไรเลยจนมาตอนที่ข้าได้เจอนางอีกครั้งในวังข้าถึงเกิดความรู้สึกคุ้นเคย มีบางอย่างไม่ถูกต้อง จักรพรรดิเต่าค้นหานางสนมาหลายร้อยปีและในที่สุดก็เลือกได้หนึ่งคนซ่งจือไม่ได้สวยงามไร้ที่ติ ดังนั้นทำไมนางถึงถูกเลือก สตรีแบบไหนกันที่จักรพรรดิเต๋าเวลาหลายร้อยปีเพื่อค้นหาทำไมซ่งจือถึงได้ให้ความรู้สึกแตกต่างเมื่อข้าได้เห็นนางอีกครั้งในวัง ทำไมข้าถึงรู้สึกตะขิดตะขวงใจตอนที่เข้าไปในวังและหลังจากกลับมาทำไมถึงเกิดจิตสังหารตอนที่ข้าเห็นจักรพรรดิเต๋าทำไมมันถึงหายไปตอนที่ข้าได้เห็นซ่งจือ หวังหลินยืนขึ้นทันทีร่างกายสั่นเทาดวงตาเปล่งประกายเจิดจ้าและส่องสว่างไปทั้งบ้านไม้เรือนผมพริ้วไหวไร้สายลมราวกับพลังที่ซ่อนเอาไว้กำลังปะทุ แต่ข้าตรวจนางด้วยสัมผัสวิญญาณแล้วและไม่เจออะไรผิดปกตินางปกติมากเพียงแต่บรรยากาศของนางเท่านั้นที่ทำให้รู้สึกคุ้นเคย แต่ทำไมถึงเป็นแบบนั้นจิตใจหวังหลินสั่นเทาเขาไม่สามารถได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นเร็วดุจรัวกลองความรู้สึกเช่นนี้หายากยิ่งสำหรับเขาเป็นความตื่นเต้นความลังเลปะปนไปด้วยความสงสัยและสับสนทั้งยังสั่นเทาจากความไม่เชื่อหรือไม่แน่นอนอีก คล้ายกับเปลวเพลิงกำลังถูกข่มอยู่ในใจแต่ก็ถึงจุดที่มันกำลังระเบิด การคัดเลือกหลายร้อยปีความแตกต่างครั้งใหญ่ระหว่างซ่งจือก่อนหน้าและตอนนี้ท้ายที่สุดแล้วนี่มันเป็นความลับอะไรถึงทำให้ข้าเป็นบ้าขนาดนี้หวังหลินมีใบหน้าบิดเบี้ยวและแทบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เขาต้องการมุ่งหน้าเข้าไปในวังและจับจักรพรรดิเต๋ามาค้นวิญญาณเสียให้สิ้น แต่เขาทำไม่ได้ เขาคือศิษย์ของส่วนลั่วและส่วนลั่วคือองครักษ์ของอาณาเขตเต๋าส่วนลั่วคืออาจารย์เขาและช่วยหวังหลินไว้อย่างมากหากไม่มีหลักฐานใดและมุ่งหน้าเข้าวังเพื่อสังหารจักรพรรดิหวังหลินคงไม่สามารถรอดชีวิตได้แน่เขาคงไม่มีหน้าไปเจออาจารย์ที่ช่วยเหลือเขาไว้อย่างมากมาย หวังหลินดวงตาเป็นประกายและยกแขนขวาหินหยกสีดำก้อนหนึ่งปรากฏขึ้นในมือ หินหยกก้อนนี้เปล่งแสงสีดำและน่าขนลุกหากมองเข้าไปอาจถูกมันกักขังเอาไว้ได้หินหยกก้อนนี้บรรพชนกระทิงเขียวมอบให้ตอนที่อยู่ในสำนักมหาวิญญาณได้มาจากอัจฉริยะของเผ่าต้าหวังผู้วางแผนทุกอย่างเพื่อให้เผ่าพันธุ์ได้รับอิสระอัจฉริยะผู้นำสมองและหัวใจของตัวเองออกมาและคุกเข่าเบื้องหน้ารูปปั้นหวังหลินเพื่ออ้อนวอนขอร้องให้ยกโทษทั้งยังดูเหมือนเป็นการให้น้ำหนักความสำคัญไปที่สมองและจิตใจของเขาไปด้วย หินหยกก้อนนี้สามารถช่วยท่านทำนายอนาคตได้หนึ่งครั้งหวังหลินคิดถึงคำพูดที่ออกมาจากหินหยก หวังหลินบทขยี้หินหยกโดยไม่ลังเลและพึมพำบทร่ายเปิดฝ่ามือขวาออกทำให้หินหยกเปลี่ยนกลายเป็นควันสีดำควบแน่นกลายเป็นคนตัวเล็กโขกคำนับในฝ่ามือหวังหลินถึงงอเก้าครั้ง วินาทีนั้นจิตใจหวังหลินเลือนลางและเห็นโลกถ้ำเขาเห็นฝ่ามือผลึกใสได้หยิบเอาเศษวิญญาณของลี่มู่หวานไปจากเต๋าแห่งสวรรค์ ภายในห้องเขาเห็นร่างเงาเลือนลางปกคลุมไปด้วยแสงสีรุ้งกำลังถือลูกปัดก้อนหนึ่งอยู่ในมือลูกปัดก้อนนี้มีเศษวิญญาณของลี่มู่หวาน เขาได้ยินร่างเงาเลือนลางกระซิบบางอย่างที่ทำให้ชายชุดคลุมสูงศักดิ์ผู้นั้นตกตะลึง หวังหลินเห็นท่าทีประหลาดใจจากนั้นชายชุดคลุมสูงศักดิ์จึงได้นำวิญญาณไปเขาใช้เวลาหลายร้อยปีเพื่อค้นหานางสนมให้มาผสานวิญญาณแต่ก็ล้มเหลวจนในที่สุดหวังหลินก็เห็นสตรีที่มีใบหน้าคุ้นตา นางคือซ่งจือและนางผสานวิญญาณด้วยกันได้ เขาเห็นชายชุดคลุมสูงศักดิ์บีบแก้แม่นางจนเกิดความเจ็บปวดและนางมีหยาดน้ำตาไหลลงมาทั้งที่ไร้สติอยู่ในวัง และเขาได้ยินคำพูดจากชายชุดคลุมสูงศักดิ์ ชายชุดคลุมสูงศักดิ์นั่นคือจักรพรรดิเต๋า เย่เต้าข้าจะไปฆ่าเจ้าหวังหลินลืมตามันแดงก่ำจากความบ้าคลั่งเรือนผมพริ้วไหวหวังหลินปล่อยเสียงคำรามที่อาจฉีกกระชากสวงสวรรค์และทำลายล้างพลังแห่งราชวงศ์ เสียงคำรามสัมผัสได้ถึงความบ้าคลั่งและความโกรธเกรี้ยวอยากทำลายล้างโลกไม่ยอมถอยแม้จะสูญสิ้นชีวิต เป็นเสียงคำรามรุนแรงที่สุดที่หวังหลินปล่อยออกมาตั้งแต่เกิดและทำให้โลกสั่นสะเทือน นี่คือความโกรธแค้นของหวังหลิน ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่ สองพันยี่สิบสี่ เต็มไปด้วยความโกรธแค้น เสียงคำรามของหวังหลินแผ่กระจายและห่อหุ้มพื้นที่ส่วนหนึ่งของเมืองหลวงทุกคนที่ได้ยินถึงกับจิตใจสั่นสะเทือนใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ตอนนี้คนส่วนใหญ่เข้าไปในงานเลี้ยงแต่ยังมีคนอีกมากที่ไม่มีสิทธิ์เข้าไปได้พวกเขาต้องรอจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้เพื่อจะได้มองดูพิธีจากภายในเมือง ดังนั้นจึงมีคนจากสามอาณาเขตอีกหลายคนเสียงเพลงในงานเลี้ยงดังสนั่นกึกก้องเป็นบรรยากาศที่มีความสุขมากทว่าเมื่อหวังหลินส่งเสียงคำรามว่าเย่เต้าข้าจะไปฆ่าเจ้าทำให้ทุกคนตกตะลึงเสียงเพลงหยุดลงทันที บรรยากาศแห่งความมีชีวิตชีวาพอลันหายไปและถูกความเงียบสงัดมาแทนที่มีเพียงแสงสว่างและแสงหลากสียังคงพร่าเลือนแต่มีความเย็นเยียบแทรกอยู่ในอากาศ นั่นมันเสียงใคร เย่เต้าเย่เต้านั่นไม่ใช่ชื่อของจักรพรรดิเต๋าหรอกหรือ เขากล้าพูดอย่างโอหังเช่นนั้นในเมืองหลวงแห่งอาณาเขตเต๋าหลังจากเงียบไปสักพักพื้นที่ที่ได้ยินเสียงคำรามของหวังหลินกำลังส่งเสียงร้องอย่างตกตะลึง ภายในอารามเต๋าผู้คนทั้งเก้าที่อยู่ใต้อำนาจส่วนลั่วนั้นอยู่ใกล้หวังหลินมากที่สุดทุกคนลืมตาด้วยความตกตะลึงและมองไปทางที่พักของหวังหลินด้านหลังอารามเต๋าณใจกลางอารามเต๋ามีมิติที่ถูกปิดผนึกไว้อย่างสิ้นเชิงส่วนลั่วนั่งหลับตาอย่างสงบนิ่งเขารู้สึกได้ว่าเวลาแห่งการเกิดใหม่อยู่อีกไม่ไกลแล้วตอนนี้จึงต้องการหลอมสมบัติแห่งศรัทธาให้หวังหลินก่อนไปเกิด เบื้องหน้ามีกระบี่ห้าสีลอยอยู่กระบี่เล่มนี้ประหลาดมาก มันมีคมสี่ด้ามไม่ดูเหมือนกระบี่แต่เหมือนส้อมมากกว่า ทั้งตรงขอบมีคมมีดที่ห้าซ่อนเอาไว้ดูราวกับสามารถโผล่ออกมาได้ทุกเวลา ทุกชั่วขณะหนึ่งส่วนลั่วจะพ่นควันสีเขียวออกมาหนึ่งก้อนเข้าห่อหุ้มกระบี่ห้าสี ข้าหลอมกระบี่เล่มนี้มานานมาก ตอนนี้ปรากฏคมมีดขึ้นมาสี่แห่งซึ่งเป็นช่วงวิกฤตแล้วเมื่อคมมีดที่ห้าปรากฏมันจะเป็นสมบัติทรงพลังยิ่งสำหรับหวังหลินส่วนลั่วลืมตาและเผยรอยยิ้มท่าทีแฝงความภูมิใจอยู่เล็กๆหลังจากขอให้หวังหลินไปมอบของขวัญแก่จักรพรรดิเต๋าเขาก็ปิดด่านบ่มเพาะเพื่อหลอมสมบัติแห่งศรัทธาให้เขารู้สึกว่าหลังจากได้กลายเป็นอาจารย์ของหวังหลินก็ยังไม่ได้ให้สมบัติทรงพลังแก่ลูกศิษย์เลยเขารู้สึกเหมือนเป็นหนี้หวังหลินจึงเลือกที่จะปิดด่านบ่มเพาะและใช้สัมผัสวิญญาณที่เหลืออยู่ห่อหุ้มกระบี่เอาไว้ ดังนั้นจึงไม่สามารถถอนสัมผัสวิญญาณออกมาได้ในช่วงเวลาสั้นๆทว่าในขณะที่เขาลืมตาพลันได้ยินเสียงคำรามบ้าคลั่งที่ต้องการทำลายล้างโลกนี้ออกมาจากบ้านไม้ในหุบเขา เสียงคำรามเต็มไปด้วยจิตสังหารสั่นคลอนโลกทั้งใบคำพูดที่อยู่ในเสียงคำรามนั้นทำให้ส่วนลั่วตกตะลึง เขาพลันลุกขึ้นและมองไปด้านหลังสายตาคล้ายกับมองทะลุภูเขาและเห็นทุกอย่างในบ้านไม้ได้ เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นส่วนลั่วรู้สึกจิตใจตกวูบคล้ายกับมีเรื่องใหญ่กำลังเกิดขึ้นเขาสะบัดแขนและรีบถอนสายตาออกมาทว่ากระบี่ตรงหน้าถึงช่วงวิกฤตของการหลอมแล้วซึ่งต้องใช้เวลาครึ่งก้านธูปไม่จึงจะถอนสัมผัสวิญญาณได้ ส่วนลั่วรู้สึกกระวนกระวายจึงรีบส่งข้อความออกไปให้ผู้ติดตามทั้งเก้าคนในอารามเต๋า เข้าไปหาหวังหลินเพื่อค้นหาเหตุผลพวกเจ้าต้องประคองเขาไว้จนกว่าข้าจะออกไปได้อย่าทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ภายในบ้านไม้ขณะที่หวังหลินร้องคำรามกึกก้องระลอกคลื่นแผ่กระจายออกไปรอบบริเวณระลอกคลื่นเหล่านี้มีเสียงคำรามบ้าคลั่งของหวังหลินความมุ่งมั่นที่จะสังหารจักรพรรดิเต๋ารวมถึงพลังทำลายล้างในร่างกายเขาด้วย เพียงเท่านั้นเตียงไม้ที่หวังหลินนั่งถึงกับกลายเป็นฝุ่นผงเก้าอี้ไม้โต๊ะและบ้านทั้งหลังสูญสลายเป็นผุยผงก่อเกิดพายุลูกใหญ่ขึ้นภายในหุบเขา เมื่อพายุพัดผ่านออกไปต้นไม้ใบหญ้าโต๊ะหินสายน้ำและทุกอย่างภายในหุบเขาแปรเปลี่ยนกลายเป็นเถ้าถ่านพายุยังพัดพวกมันลอยขึ้นไปในท้องฟ้า หวังหลินลอยอยู่ใจกลางพายุเรือนผมพริ้วไสวดวงตาแดงฉานเขากำลังเปล่งจิตสังหารมหึมาหวังหลินบ้าคลั่งไปแล้ว หวังหลินไม่เคยบ้าคลั่งเท่าตอนนี้มาก่อนราวกับหัวใจกำลังถูกมีดบาด เบื้องหน้าเขาแก่นแท้โลหะในร่างแก่นแท้ห้าธาตุพลันแตกสลายไปจากความโกรธเกรี้ยวจากนั้นก่อเกิดร่างแก่นแท้โลหะขึ้นมาแทนที่ ร่างแก่นแท้โลหะลอยขึ้นไปในอากาศ ส่วนร่างแก่นแท้ห้าธาตุที่เหลือลอยขึ้นตามไปด้วยเช่นกันธาตุทั้งห้าผสานกันเบื้องหน้าหวังหลินเพื่อก่อเกิดเป็นร่างแก่นแท้ห้าธาตุฉบับสมบูรณ์ ร่างแก่นแท้ห้าธาตุปกคลุมอยู่ในแสงห้าสีดวงตาหลับสนิทแต่พอมันลืมตาขึ้นมาล้วนเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งเช่นกัน หวังหลินกระโจนขึ้นไปในอากาศยื่นแขนขวาเข้าหาร่างแก่นแท้ห้าธาตุร่างแก่นแท้ห้าธาตุกระโจนขึ้นและผสานกับหวังหลินนาทีนั้นหวังหลินได้ส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง ระดับบ่มเพาะของหวังหลินเริ่มเพิ่มระดับสูงขึ้นจากขั้นวิบากดับศูนย์ระดับปลายไปสู่ระดับสูงสุด สิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าสิ่งที่หวังหลินคิดเกี่ยวกับเส้นทางการฝึกฝนในอนาคตนับว่าเป็นความจริง สิ่งนี้ควรจะทำให้เขามีความสุขมาก แต่ตอนนี้หวังหลินไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในระดับบ่มเพาะความคิดเดียวในหัวสมองคือการเดินทางกวาดล้างเข้าสู่วังหลวงสังหารจากพันดิเตอร์และชิงหวานเอ๋อคืนมา ร่างกายห่อหุ้มด้วยกลิ่นอายรุนแรงเขาสะบัดแขนใส่หุบเขาทั่วทั้งผืนดินสั่นสะเทือนและกระเทือนไปถึงอารามเต๋าภายในถ้ำใต้ดินดวงตะวันมหาชั้นฟ้าและศีรษะบรรพชนเทพต่างลอยขึ้นมาด้านบนถ้ำเกิดรอยแตกร้าวและดวงตะวันมหาชั้นฟ้าของหวังหลินได้พาศีรษะออกมาผ่านรอยแตก จังหวะนั้นทั้งเก้าคนที่ส่วนลั่วส่งข้อความมาให้ก็เข้ามาถึงทั้งเก้าพุ่งทะยานเป็นลำแสงทะลุผ่านท้องฟ้าและมาถึงเหนือหุบเขา เพียงชำเลืองมองก็บอกได้ว่าที่นี่ตกอยู่ในซากปรักหักพังพวกเขาเห็นรอยแตกและเห็นพายุพัดผ่านที่นี่ไป ภายในพายุคือหวังหลินเรือนผมพริ้วสะบัดและเปล่งจิตสังหารอันน่าตกตะลึง ปรมาจารย์น้อยท่าน เกิดอะไรขึ้นปรมาจารย์น้อยโปรดสงบจิตใจลงก่อน เราทั้งเก้ามาตามคำสั่งท่านส่วนลั่วเพื่อสอบถามเหตุผลปรมาจารย์น้อยได้โปรดบอกเราด้วย ทั้งเก้าคนตกตะลึงและคำนับฝ่ามือให้แก่หวังหลิน หวังหลินดวงตาเย็นเยียบอยู่ในพายุยื่นมือขวาไปยังพื้นอีกครั้งส่งเสียงคำรามต่อและมีรอยแตกร้าวเปิดออกมากกว่าเดิมลำแสงสีขาวและดำทะยานออกมาเข้าผสานหวังหลินทันที ส่วนศีรษะบรรพชนเทพลอยออกมาเป็นลำแสงสีทองและถูกหวังหลินเก็บไว้ในมิติเก็บของ หลังจากเสร็จเรื่องแล้วหวังหลินหันกลับมาและจ้องมองวังหลวงอาณาเขตเต๋า เย่เต้าหวังหลินกัดฟันและไม่แม้แต่จะมองทั้งเก้าคนเขามองวังหลวงและก้าวเดินไปยังทิศทางนั้นดุจสายฟ้า แต่จังหวะที่หวังหลินเคลื่อนไหวสีหน้าทั้งเก้าคนจึงเปลี่ยนไปและเข้ามาขวางหวังหลินเจ็ดในเก้าคนสร้างผนึกและมีควันแผ่กระจายออกมาจากอารามกลายเป็นค่ายกลขนาดใหญ่ ทั้งเก้าคนเปิดใช้งานค่ายกลของอารามเต๋าเพื่อหยุดยั้งหวังหลินอย่างไม่ลังเล หวังหลินหยุดชะงักชั่วขณะและมองขึ้นไปดวงตาแดงฉานเผยจิตสังหารมหึมา เจ้ากล้าหยุดข้า ชายชราผู้มีระดับบ่มเพาะสูงที่สุดในกลุ่มได้มองหวังหลินด้วยสายตาหวาดกลัวหนังศีรษะด้านชาพลางคำนับฝ่ามือและเอ่ยออกมาปรมาจารย์น้อยได้โปรดอย่าโกรธเกรี้ยวเราทำตามคำสั่งท่านส่วนลั่วเพื่อให้ปรมาจารย์อยู่ที่นี่หลังจากท่านส่วนลั่วมาถึงค่อยตัดสินใจก็ได้ อาจารย์ส่วนลั่วในศีรษะหวังหลินรู้สึกเจ็บแปลบเขารู้ว่าส่วนลั่วคือองครักษ์ของอาณาเขตเต๋ากระทั่งจักรพรรดิเต๋าคนปัจจุบันส่วนลั่วก็เป็นคนเลือกมาเอง แต่ตอนนี้เขากำลังจะ ไปซะหวังหลินเต็มไปด้วยสายตามุ่งมั่นเขากำลังจะไปสังหารจักรพรรดิเดตาการที่ส่วนลั่วมาถึงเพื่อจะไม่ทำให้เกิดเรื่องยุ่งยากต่ออาจารย์เขามากเกินไป นี่คือหนทางเดียวของหวังหลิน สีหน้าทั้งเก้าคนเปลี่ยนไปเมื่อตะวันมหาชั้นฟ้าปรากฏขึ้นด้านหลังหวังหลินดวงตะวันดวงนี้มีรูปร่างมากยิ่งกว่าตอนที่อยู่ในภูเขากุ้ยเต้าพอตะวันปรากฏขึ้นมาทั้งเก้าคนต่างก็หรี่ตาแคบ มหาชั้นฟ้า นี่มันตะวันมหาชั้นฟ้า เขาเขาเป็นมหาชั้นฟ้าจริงๆทั้งเก้าคนมองหวังหลินยกแขนขึ้นมาสะบัดด้วยความไม่เชื่อค่ายกลรอบอารามเต๋าพังทลายทั้งเก้าคนกระอักโลหิตและกระเด็นกลับไปด้วยแรงกระแทกหวังหลินไม่ได้สังหารพวกเขาเขาเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงและพุ่งออกไปจากหุบเขา ลำแสงสีแดงสายหนึ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังวังหลวง ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่สองพันยี่สิบห้าเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เมืองหลวงแห่งอาณาเขตเต๋าเมืองลอยฟ้าพื้นที่ส่วนใหญ่ยังเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวาเสียงเพลงขับขานต่อไปราวกับเป็นวันสิริมงคล เรื่องที่เกิดขึ้นรอบอารามเต๋าไม่ได้แผ่กระจายออกไปไกลเนื่องจากเมืองหลวงมีขนาดใหญ่และอารามเต๋าก็เป็นสถานที่พิเศษ ไม่มีใครสังเกตว่าคืนก่อนพิธีอภิเษกสมรสของจักรพรรดิเต๋ามีเหตุการณ์ใหญ่ที่ไม่เพียงแค่สั่นคลอนอาณาเขตเต๋าเท่านั้นแต่มันกระทั่งสั่นคลอนทั้งเผ่าโบราณ ผู้คนนับไม่ถ้วนของทั้งสามอาณาเขตยังคงร้องเพลงและยกจอกเหล้าของตัวเองขึ้นดื่มทว่าพวกเขากลับได้ยินเสียงอึกทึกจนต้องขมวดคิ้วจากนั้นจึงได้มองขึ้นไปบนท้องฟ้าคนที่มองไปต่างรู้สึกจิตใจสั่นไหวและลุกขึ้นทันที เสียงเพลงหยุดลงจากเสียงอึกทึกที่ดังออกมาไกล ในท้องฟ้ามีลำแสงคล้ายอุกกาบาตเกิดเป็นเสียงคำรามสั่นสะเทือนไปทั้งโลกเพียงแค่มันลอยผ่านเสียงสายฟ้ากลับทำให้พื้นปฐพีสั่นสะท้านและเกิดระลอกคลื่นบนท้องฟ้าราวกับมัจฉากำลังแหวกว่ายผ่านท้องนภาและแบ่งฟ้าให้กลายเป็นสองส่วน จิตสังหารอันเหลือล้นเกินบรรยายท่วมลงมาจากท้องฟ้าใครก็ตามที่ถูกจิตสังหารนี้เข้าแทรกซึมจะเกิดอาการสั่นเทาสายตาหวาดกลัวเกินซ่อนไหว พวกเขารู้สึกเลือนลางว่ามีเรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองหลวงอาณาเขตเต๋า หวังหลินเห็นพระราชวังในท้องฟ้าที่มีชีวิตชีวาการมุ่งหน้าจากอารามเต๋าเข้าไปในวังแห่งนี้เขาใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ลมหายใจเท่านั้นความเร็วนี้เทียบได้กับวิชาบิดมิติกระนั้นพระราชวังได้มีเขตอาคมล้อมรอบเอาไว้จึงไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ตรงๆหวังหลินมองพระราชวังร่างของลี่มู่หวานปรากฏขึ้นในแววตาร่างนี้ทำให้หวังหลินรู้สึกเหมือนหัวใจกำลังบาดลึกและเลือดไหลเขาร้องคำรามและพุ่งเข้าหาวังหลวงราวกับคนบ้าจริงๆกระนั้นพออยู่ในระยะร้อยลี้ร่างเงานับร้อยปรากฏขึ้นมาเผยตัวเองเป็นองครักษ์สวมเกราะ เพียงชั่วเวลาสั้นๆเมฆก้อนหนึ่งพวยพุ่งพุ่งขึ้นดุจกองทัพอาชาและปรากฏองครักษ์นับหมื่นคนทั้งยังมีทิศอื่นอีกหลายพันคนกลายเป็นกรงขังป้องกันหวังหลิน เป็นท่านหวังหลินนี่เองร่างหนึ่งก้าวเดินออกจากท้องฟ้าและเมื่อเขาเห็นหวังหลินดวงตาจึงเปล่งประกายสีหน้าท่าทางมืดมน ไม่ใช่ว่าท่านจากไปแล้วหรือทำไมถึงทะลวงเข้ามาที่นี่ท่านรู้หรือไม่ว่านี่เป็นก่อนที่เขาจะพูดจบหวังหลินร้องคำราม ไปสักใครที่ขวางทางข้าจะต้องตายให้หมดหวังหลินก้าวออกไปดุจสัตว์ร้ายโยนกำปั้นออกไปทำให้พื้นที่ทั่วบริเวณสั่นสะเทือนผู้คนนับสิบเบื้องหน้าเกิดอาการสั่นสะท้านร่างกายระเบิดออก การเข่นฆ่าได้เริ่มต้นขึ้นแล้วการสังหารรอบแรกเป็นแค่การโหมโรง ยังมีลำแสงเก้าสายตามมาถึงด้านหลังหวังหลินพวกเขาคือเก้าคนที่ติดตามส่วนลั่วพอเห็นหวังหลินลงมือสังหารสีหน้าแต่ละคนจึงซีดขาว รีบไปบอกจักรพรรดิหวังหลินเขาต้องการสังหารจักรพรรดิแม้ชายชราที่มีระดับบ่มเพาะสูงที่สุดเลือกติดตามส่วนลั่วความจงรักภักดีต่อราชวงศ์ได้ทำให้เขาขัดคำสั่งของส่วนลั่ว เพียงประโยคนี้เอ่ยออกมาเหล่าองครักษ์นับหมื่นคนล้วนมีสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลพวกเขาตกตะลึงกับกำปั้นของหวังหลินแต่ถัดมาได้สติจากประโยคนั้น แต่นี่สายเกินไปแล้วเสียงดังสนั่นกึกก้องและเกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนหวังหลินก้าวเดินต่อไปใครที่ขวางทางเขาล้วนตายอย่างโหยหวน ทั้งเก้าคนใต้อำนาจส่วนลั่วถึงกับกัดฟันและพุ่งเข้าหาหวังหลินพวกเขาใช้วิชาบางอย่างปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินและเลือกที่จะโจมตีทันที ทั้งเก้าคนหากต้องเลือกระหว่างส่วนลั่วและราชวงศ์พวกเขาเลือกราชวงศ์อย่างไม่ลังเล พวกเจ้ารนหาที่ตายเดิมทีหวังหลินไม่ได้ต้องการฆ่าทั้งเก้าคนแต่กลับโดนขัดขวางหลายครั้งเมื่อมาปรากฏตัวเบื้องหน้าหวังหลินแววตาจึงเป็นประกายจิตสังหารหวังหลินสะบัดแขนขวาปรากฏประทับฝ่ามือยักษ์ซึ่งคือวิชาประทับวิญญาณสงคราม ชั่วจังหวะนั้นปรากฏภาพติดตาเป็นฝ่ามือขึ้นมาเก้าสิบเก้าข้างจากนั้นปรากฏขึ้นมาอีกรวมทั้งสิ้นได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้างพวกมันผสานเข้าด้วยกันก่อเกิดนิ้วที่หกนิ้วที่เจ็ดนิ้วที่แปดนิ้วที่เก้าจนกระทั่งนิ้วที่สิบ ฝ่ามือที่มีสิบนิ้วพุ่งเข้าหาพวกเขาเหล่าทั้งเก้าคนกัดฟันและระเบิดพลังโบราณเข้าต่อต้านเกิดเสียงดังอึกทึกเบื้องหน้าพระราชวัง ทว่าทั้งเก้าคนต่างกรีดร้องและไม่สามารถต้านทานได้เลยนาทีที่สัมผัสกับฝ่ามือร่างกายแต่ละคนแตกสลายและตายทั้งหมด ฝ่ามือมุ่งหน้าต่อไปใครที่ขวางทางฝ่ามือต่างก็ตกตายกันสิ้นพื้นที่บริเวณนี้เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดทันที หากอยู่ในเมืองหลวงของเผ่าเทพทุกคนที่เห็นคงแตกกระจายกันออกไปแล้วพวกเขาคงไม่รีบไปตายถ้ารู้ว่าระดับความแข็งแกร่งแตกต่างกันมากมายเช่นนี้ อย่างไรก็ตามที่นี่คือเผ่าโบราณซึ่งอำนาจแห่งราชวงศ์อยู่ในจุดสูงสุดเหล่าองครักษ์ที่เหลือต่างก็พุ่งออกมาอย่างบ้าคลั่งและมอบชีวิตตัวเองเพื่อหยุดยั้งฝ่ามือนี้ พระราชวังที่ห่างออกไปร้อยลี้ยังคงมีชีวิตชีวาเช่นก่อนเหล่าคนนับไม่ถ้วนกำลังเข้ามาดื่มและยินดีกับจักรพรรดิเต๋า จักรพรรดิเต๋ายังคงยิ้มและบางครั้งก็หัวเราะเสียงดังซ่งจือนั่งก้มหน้าอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆครุ่นคิดถึงบางสิ่งบางอย่าง ทว่าจักรพรรดิเต๋ามักจะมองซ่งจือด้วยรอยยิ้มทีเล่นทีจริง ตอนนี้เขามีความสุขมากนานแล้วที่ไม่ได้มีความสุขขนาดนี้ เขามั่นใจถึงเก้าในสิบส่วนว่าหวังหลินและวิญญาณข้างในตัวนางต่างก็รู้จักกัน จากลักษณะของหวังหลินแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้ห่างเหินราวกับเป็นคนรักกัน ทุกครั้งที่เขาคิดเช่นนี้ก็จะเริ่มหัวเราะและดื่มสุราไปหนึ่งจอกเขาชอบความรู้สึกแบบนี้จากนั้นเมื่อถึงเวลาเขาเล่นสนุกกับจักรพรรดินีเขาก็จะคิดถึงสีหน้าเจ็บปวดของหวังหลินไปด้วย เจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงได้โลหิตวิญญาณข้าเป็นลูกหลานของบรรพชนโบราณเจ้ามีสิทธิ์อะไรถึงได้กลายเป็นศิษย์ของซวนลั่วทั้งที่ข้าได้ขอร้องอ้อนวอนแต่ก็ยังถูกปฏิเสธ เจ้ามีสิทธิ์อะไรเจ้ามันก็แค่มดปลวกจากโลกถ้ำเป็นแค่คนเถื่อนเจ้ากล้าเทียบกับอัจฉริยะเช่นข้าได้อย่างไรตอนนี้เจ้ามาที่อาณาเขตเต๋าของข้าแล้วและยังกล้าไม่คุกเข่าต่อหน้าข้าอีกหวังหลินเจ้าถือตัวดีนักเจ้าไม่ถือว่าข้าสำคัญเลยข้าไม่สนใจว่าเจ้ามีระดับบ่มเพาะอยู่ระดับไหนในเผ่าเทพเมื่อเจ้าเจอข้าจะต้องคุกเข่า หากเจ้าไม่คุกเข่าเช่นนั้นก็ดีหลังจากงานพิธีของวันพรุ่งนี้ข้าจะไปเล่นสนุกกับจักรพรรดินีของข้าดูซิว่าผู้หญิงของเจ้ามีรสชาติเช่นไร จากท่าทีของมัน มันกำลังค้นหาอยู่แต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงที่ค้นหาอยู่ข้างกายข้าและเป็นจักรพรรดินีของข้าเมื่อจักรพรรดิเต๋าคิดเช่นนี้เขายกจอกขึ้นมาและเริ่มหัวเราะ พอเห็นจักรพรรดิเต๋าหัวเราะโดยไม่มีเหตุผลผู้คนบนแท่นลอยฟ้าเองก็ยกของตัวเองขึ้นพร้อมรอยยิ้ม แต่ก่อนที่จะดื่มจอกของตัวเองและเสียงหัวเราะของจักรพรรดิเต๋ายังไม่จบดีทุกคนต่างได้ยินเสียงอึกทึกดังออกมาจากด้านนอกวัง เสียงจอแจของที่นี่พลันหยุดลงทุกคนมองไปทางต้นตอของเสียง ทว่าเพราะมีเขตอาคมห่อหุ้มพระราชวังเอาไว้พวกเขาจึงได้แต่เห็นเพียงภาพเลือนลางสิ่งสำคัญไปกว่านั้นคือมีกลิ่นไอบ้าคลั่งกำลังขวางกั้นสัมผัสวิญญาณที่อยู่ข้างนอกจนแม้แต่จักรพรรดิเต๋าก็มองไม่เห็นอะไรเช่นกัน ไม่มีอันตรายจักรพรรดิเต๋าพูดขึ้นเขาจ่อสุราไว้ใกล้ปากและดื่มไปหนึ่งจิบ ท่าทีสงบนิ่งของเขาทำให้คนบนลานและบนแท่นลอยฟ้าสงบลงพวกเขาไม่กังวลเนื่องจากที่นี่คือวังหลวงใจกลางของอาณาเขตเต๋าการป้องกันของที่นี่ทรงพลังจึงไม่เชื่อว่าจะมีใครสามารถทะลวงเข้ามาและมีชีวิตรอดได้ ลานกว้างกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งและเกิดเสียงยินดีปรีดาขึ้นอีกครา ทว่าเมื่อเสียงจากด้านนอกยิ่งดังขึ้นทุกคนก็กลับมาเงียบลงอีกไม่มีใครสังเกตว่ามือของจักรพรรดิเต๋ากำลังสั่นเทาเล็กน้อย เขาขมวดคิ้วและจ้องมองออกไป จักรพรรดิเต๋าพูดขึ้นทหารอยู่ไหน หนึ่งร้อยแปดทหารต้องห้ามต่างยืนขึ้นและคุกเข่าลงเบื้องหน้าจักรพรรดิเต๋า ออกไปสังหารผู้ที่ก่อกวนนำศีสมันมาให้ข้า น้อมรับคำสั่งเหล่าทหารพูดอย่างพร้อมเพรียงเสียงสอดประสานกันเป็นคลื่นเสียงและปลดปล่อยจิตสังหารมหึมา พวกเขาเปลี่ยนกลายเป็นลำแสงหนึ่งร้อยเจ็ดสายและมุ่งหน้าออกไปนอกวัง ส่งจักรพรรดินีไปพักผ่อนร่างเงาสองร่างปรากฏขึ้นด้านหลังซ่งจือและโค้งคำนับให้นาง ซ่งจือยืนขึ้นและสายตาสับสนมากกว่าเดิม นางมองออกไปยังที่ที่มีเสียงดังออกมาคำว่าหวานเอ๋อยังคงส่งเสียงกึกก้องในใจ ยังไม่กลับไปอีกจักรพรรดิเต๋าขมวดคิ้วมองซ่งจือด้วยสายตาเย็นเยียบและไร้หัวใจ ซ่งจือดูหวาดกลัวมากร่างกายสั่นเทาและก้มศีรษะ นางกำลังจะติดตามร่างเงาทั้งสองไปแต่มีเสียงคำรามดังสนั่นอีกครั้งมันอยู่ใกล้มากราวกับอยู่ด้านขวาของลานกว้าง จักรพรรดิเต๋าพลันมองเข้าไปและสีหน้าเปลี่ยนทันที เขาเห็นร่างของเหล่าหนึ่งร้อยแปดทหารต้องห้ามกระเด็นกลับมาและกระอักโลหิตร่างกายระเบิดอยู่ในท้องฟ้าและเหลือคนเดียวที่ไม่ตายเขาตกลงมาบนพื้นคุกเข่าเบื้องหน้าจักรพรรดิกระอักโลหิตพลางส่งเสียงคำรามดังกึกก้องไปทั่วลานกว้าง เป็นหวังหลินเขาอยากสังหารท่านจักรพรรดิ